ไม่ต้องขาย ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องส่งของ เขาทำกันยังไง วันนี้เรามาดูกันนะครับผม กับการสร้างรายได้ออนไลน์ที่เราเริ่มต้นด้วยเงิน 0 บาทนะครับ หรือเราไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับผม แค่มีมือถือแล้วก็มีหรือมีคอมพิวเตอร์นะครับผมเราก็สามารถมีรายได้ได้นะครับผมก็ลองมาดูกันลองตามดูกันนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับผมครับวันนี้เราก็มาดูกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหารายได้จาก Lazada Affiliate นะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับท่านก็จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผมสำหรับการทำ Affiliate โปรแกรมนั้นทุกวันนี้ทำง่ายนะครับผมไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนั้นพวกผมก็สมัยก่อนนั้นยังไม่มี Lazada Shopee นะครับพวกเราก็ทำ Affiliate กับ Amazon นะครับผมซึ่งยากมากนะครับต้องมีเว็บไซต์ต้องเช่าโดเมนเนมเช่าโฮนนะครับผมต้องสร้างเว็บนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้ทำง่ายมากก็แค่เอาลิงก์ของ Lazada หรือในแฟนเพจเราขายได้เลยนะครับผมซึ่งง่ายมากนะครับผมก็ลองตามมาดูกันนะครับว่าเขาเริ่มกันยังไงนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับผมก็เข้ามาที่เว็บไซต์ Lazada นี่นะครับผมพิมพ์เข้ามาเลยนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับหาคำว่า Affiliate Program นี่นะครับตรงนี้นะครับผมคลิกเลยครับผมนะครับผมก็จะเข้ามาสู่หน้าแนะนำนะครับผมเห็นไหมครับว่าเขาก็จะมีแนะนำเราสามารถเข้ามาดูเข้ามาศึกษาได้นะครับผมมีแนะนำโปรแกรมมีตัวอย่าง partner มี KOL มีบุคคลทั่วไปแล้วก็มีเงื่อนไขและข้อกำหนดเราเข้ามาอ่านได้เลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับมีเยอะเลยครับลองมาอ่านดูวิธีสมัครเราก็สามารถเข้ามาดูข้อมูลได้นะครับผมถ้าดูวิดีโอผมไม่เข้าใจก็มาดูได้นะครับเราล็อกอินเข้ามานะครับผม ล็อกอินเข้ามาหน้านี้นะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่มีหน้านี้ก็ไปสมัครก่อนนะครับผม ไปสมัคร เป็นสมาชิกของ Lazada ก่อนนะครับผมพอมาหน้านี้แล้วก็ใส่อีเมลเราเข้าไปได้เลยนะครับผม ใส่อีเมลแล้วเข้ามาแล้วก็กด send นะครับผม ครับแล้วก็ไปดูที่อีเมลของเรานะครับผม ดูอีเมลของเรา นะครับผมนี่ครับ คลิกเลยครับนี่ ก็วางแล้วก็ กดต่อไปนะครับมันก็จะมาเข้าสู่หน้าต่าง Basic Information นี่นะครับก็ เขาก็จะให้เลือกนะครับผมเป็นบุคคลทั่วไปหรือเป็นนักธุรกิจ ถ้าบุคคลทั่วไปแล้วก็เลือกอันนี้แหละครับindividual นี่นะครับผม แล้วก็อันนี้ใส่ชื่อนะครับผม ชื่อนะครับ first name ชื่อ ช่องต่อมาก็นามสกุลนะครับผม อันนี้ก็เป็นเพศนะครับช่องนี้ก็จะเป็น birthday อายุนะช่องนี้ก็จะเป็น คนไทยก็เลือกช่องนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็หมายเลขบัตรประชาชนนะครับเราก็กรอกเข้าไปเลยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็อัปโหลด รูปบัตรประชาชนเราเข้าไปนะครับผม แล้วก็ address นี่ก็ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับผมก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมใส่เข้าไปนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็กดต่อไปนะครับผมมาให้ใส่ ว่าเราไปขายที่ไหนนะครับเราขายใน Facebook แล้วก็ไป ใส่ลิงก์ของ Facebook แฟนเพจของเราเข้ามานะครับผม แล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับ ก็จะมาหน้าใส่หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับผม ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็ พิมพ์หมายเลขบัญชีธนาคารแล้วเข้ามานะครับผม เนี่ย bank code หรือ SWIFT code นะเราก็ไปค้นในอินเทอร์เน็ตได้นะครับผม นี่แล้วก็คลิก เลือกเอาเลยนะครับผม นะครับของผมใช้กสิกรไทยผมก็ นะครับมันจะเขียนว่า Swift Code นี่นะครับผมก็เอา ของกสิกรไทยนะครับผมเนี่ยก็ไปใส่เลยนะครับผมเนี่ย ปึ้ง นะครับก็ใส่เลยนะครับผม แล้วก็ชื่อธนาคารนะครับผม ก็ไปใส่เลย เนี่ยครับใส่ได้เลยนะครับผม ต่อมาก็ ประเทศไทยนะครับ Bank Account ประเทศไหนประเทศไทยแล้วก็ที่อยู่ธนาคารนะครับผม ที่อยู่ธนาคารก็ เป็นภาษาอังกฤษนะครับธนาคารที่เราเปิดบัญชีนะครับผม เสร็จแล้วก็แค่นี้เองนะครับผม ใส่ที่อยู่แล้วก็อัปโหลด book bank เราเข้าไปนะครับผมอัปโหลดรูป ถ่ายหน้าบัญชีธนาคารเรานะครับ อัปโหลดเข้าไปเสร็จแล้วก็ จะเข้าไปสู่หน้า นะครับก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะแนะนำด้านซ้ายมือเมนูด้านซ้ายมือนะครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมจะมาแนะนำนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสมัครกันได้หรือเปล่านะครับผมหรือไม่อยากสมัครนะครับผมขี้เกียจทำหลายขั้นตอนก็ ให้ผมสมัครให้ก็ได้นะครับผมก็บริการ ทำให้นะครับผมสมัครให้ท่านได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม